สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง I Prairin ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะได้น้อมนำธรรมะของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ มาเล่าให้ฟังสบายๆ เป็นคติธรรมสอนใจในการดำเนินชีวิตค่ะ ก่อนจะไปรับฟังนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ในช่อง I Prairin ด้วยนะคะ ในความตอนหนึ่ง หลวงปู่ดู่ท่านได้ยกอุทาหรณ์สอนว่า มีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว แต่ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนเดิม คนที่สองมีกรุณามาช่วยดึงอีก ก็ตกลงไปในเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึงอีกก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่คนสุดท้ายค่ะ เป็นผู้มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้เนี่ยลึกกว่ากำลังของตนที่จะช่วย จึงไม่ได้ทำประการใดๆ ทั้งที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายจึงรอดชีวิตจากการตกเหว เพราะอุเบกขาธรรมนี้แล พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญธรรม ชีวิตร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ